สวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลได้ยินชัดเจนบ่จ้า
มาพอกันนักเรียนเนาะอ่าครับได้ชัดเจนครับ
โทรสวนกันอยู่นี่ละเฮาอะเป็นจังใดตัวก็ตามติดตัวเนอมือเลขออก
ครับ
ค่ะ มือเลขออก อืม เป็นจังใดเฮางวดนี้
ครับ วันนี้ก็ดีอยู่ครับฝันดีหลายหลายเรื่องอยู่ครับ
อืม แสดงว่าฝันดีตัวนี่ ฝันเป็นตามีโชคมีหมานฝันได้ตัวเลขบ่จ้ะ
ครับ ฝันได้ตัวแดงพุ่นแล้วครับ
ว้ายเซียนบ่เป็นตาหยุมใส่แท้ล่ะ
ว่ามันกันยุ้มใส่หลายแล้วคือกัน
อ๋อเว้าสู่ฟังแหน่ฝันจังใดแหน่จ้ะ
ครับได้ลอตเตอรี่มาหลายใบแล้ว
ค่ะ
ฝันได้หลายมื้อแล้วครับมื้อตั้งแต่มื้อไอ้วันพระใหญ่พุ่นแล้วครับมื้อสองสามมื้อที่แล้วพุ่นละ
ค่ะ จ้า
ฝันว่าไปใส่บาตรแล้วครับ
จ้า
ไปใส่บาตรอันนี้ไปหาซื้อของใส่บาตรนะอยู่ตลาดลำเดี๋ยวไปเห็นเห็นกล้วย
จ้า
กล้วยมันก็เป็นกล้วยแปลกๆกล้วยหวีเดียวนั่นหวีบักเอ้หวีนึงยาวเป็นว้าพุ่นแหม
ค่ะ
ก็เลยถามเบิ่งราคา
จ้า
แม่ค้าบอกว่าป้ายราคาอยู่ข้างล่างมันว่า
อืม
กล้วยวางอยู่เทิงๆวางวางอยู่เทิงๆกันไอ้ที่เพิ่นวางขายนั่นล่ะ
จ้า
ผมก็เดี๋ยวลงไปลงอยู่ข้างล่างน่ะเป็นป้ายราคากล้วย
ค่ะ
ป้ายราคากล้วยสี่ร้อยยี่สิบครับ
อืมกล้วยหยังมาแพงตั้งสี่ร้อยยี่สิบบาท
อยากครับผมก็บ่เคยนี่ยักเทียผมมาฝันเห็นนี่ล่ะฝันว่าจะไปใส่บาตร
อืม จ้า
โตบักใหญ่สีแดง
เป็นเลขสีแดงเลยแม่นบ่
สามตัวเลยแม่นครับ
อืม ค่ะอู้
แต่ว่าปักอยู่ข้างล่างพุ่นเด้บ่ได้ปักอยู่ข้างกล้วยเด้
โอ้อยู่ใต้รางกล้วยบ่อยู่ใต้เครือกล้วย
อยู่บ่ครับอยู่ใต้โต๊ะเลยล่ะครับ
โอ้ จ้า
กล้วยเพิ่นที่วางอยู่ข้างบนโต๊ะพุ่นล่ะบัดนี้เพิ่นว่าป้ายอยู่อยู่หั่นล่ะเพิ่นว่าผมบ่เหลียวลงไปเห็นป้ายอยู่ข้างล่างพุ่นอยู่ใต้โต๊ะพุ่น
อืม จ้า อืม
เขียนไว้สี่ร้อยยี่สิบครับ
จ้าโอ้สี่สองศูนย์เป็นโตเลยตัวนี่
ครับมื้อนั้นปันก็ออกไปไปพอลอตเตอรี่พอดีเลยก็ได้มาเลยหลายคู่อยู่
จ้าสี่สองศูนย์เนี่ย ตัดเลนนำเด้อ
ครับ
เนาะ
แม่น
สี่สองไปจังสี่สี่สองสองสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สองศูนย์ศูนย์สองเนาะค่ะเซียน
ครับ แม่นครับ
จ้า
แม่นมือ
อืม
มือที่นั่นตาวันน้าไว้นั่นล่ะเมื่อไปหาหมอ
จ้า โอ้ ค่ะ
ไปไปโรงพยาบาลไปส่งแม่บ้านอยู่ครับ
จ้าโอ้
วันนี้แม่บ้านน่ะซื้อ ลอตเตอรี่มาฝากเขาบอก
อืม
บ่ทันได้บอกแม่บ้านเนี่ยว่าเลขท้ายมันสองศูนย์นะ
เพิ่นก็ซื้อสองศูนย์
แม่บ้านไปซื้อเลขสองศูนย์มาให้
อืม
ครับเพิ่นไปซื้อสองศูนย์มาให้พะนะ
โอ
สามสองศูนย์
้ เลขตัว
เรียกว่าเลขฝันผมนี่สี่
สี่สองศูนย์ จ้า
ครับ
อืม ตรงกันคักแท้
ครับตรงกันอยู่ครับสองศูนย์
จ้า อันนี้คือความฝันเนาะบัดนี้เลขสูตรเซียนเด้ค่ะ ยังคงเดิมบ่
ยังคงเดิมครับมั่นใจที่งวดนี้ที่ให้สามตัวพร้อมครับ
จ้าตัวใดเนาะค่ะ
ไอ้สองตัวนี่ที่ให้เป็นสี่เจ็ดชุดเดียวครับ
สี่เจ็ดชุดเดียวโคโล
สี่เจ็ดนี่แหละ
จ้า
ครับแล้วก็สามตัวจะเป็นเก้าสี่เจ็ดครับ
เก้าสี่เจ็ดโอ้เลขงามค่ะ เก้านี่เก้าสี่เจ็ดนี่
กับ ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดครับ
ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
กับหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดครับ
หนึ่งสี่เจ็ด จ้า
ทำให้สามชุดนี้แหละครับเลขสามตัว
สามตัวสามหางเนาะ ค่ะ
ครับแม่นครับ
จ้าแล้วก็
สามชุด
เลขความฝันก็คือสี่สองศูนย์ชุดเดียวเนาะจ้า
แม่นแม่นครับ
อืมโอ้ได้ฉลากกินแบ่งมาแล้วฝันดีอีกบ่ หลังจากที่ซื้อมาไว้หลายๆตัวแล้วฉลากกินแบ่ง
ฝันดีอยู่ครับฝันฝันดีแม่นฝันได้ดีคู่มือเหรอครับแม่บ้านครับฝันดี
โอ้ค่ะสาธุเด้อเนาะมันยังมีหลายรางวัลอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนาะรางวัลฉลากกินแบ่งก็ได้เขาหมุนแหม
แม่นครับ
จ้ะแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี ไปหาหมุดขีดินแก่นเบิ่งขันมักเนาะสี่สองศูนย์คือแดงจึงครึ่งเลยโตบักใหญ่
ครับตัวบักใหญ่เลยครับ
เลข จ้าเลขขึ้นป้ายบอกแดงจึงครึ่งอุ้ย แต่หาจับคิดว่าสิบ่ดังดอกเนาะสองศูนย์ศูนย์สองนี่หาซื้อได้อยู่ดอก
บ่บ่ดังหรอกครับ
แม่น
เป็นเลขธรรมดาหรอกครับ
จ้าคิดว่าซื้อได้อยู่ดอกฟ้าวไปหาจับเอาเด้อ เอฟ ซี ค่ะกะสิฟ้าวลงให้เนาะทันอยู่ดอก กะเช้านี้เลขออกแล้ว จ้า เอาจังใดก็เฮงๆปังๆเด้อค่ะเซียน
ครับเลขชุดกลางยัง
จ้า
ครับผมครับ
ค่ะค่ะเช่นกันบ่รบกวนเวลา
เลขชุดจังใดก็มั่นใจเลขเจ็ดด้วยครับเด้อ
โอ้เลขชุดคือมั่นใจวิ่งไปที่เจ็ด
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะเดี๋ยวสามนาจะทวนตัวเลขของเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆแดงจึงครึ่งขึ้นไปตัวบักใหญ่ ค่ะความฝันฟังให้จบเด้อเพิ่นเว้าสู่ฟังโค้งสุดท้ายมือเลขออกเลยค่ะสี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์นี่สาบานาให้ตัดเหรียญน้ำเด้อค่ะคือตัดเหรียญสี่สองสองสี่ สองศูนย์ศูนย์สองหรือสี่ศูนย์ศูนย์สี่เลขฝันเป็นมีตัวเดียวโคโลเม็ดเดียวเข็นๆพี่น้องค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าเลขสูตรหวยคำนวณเพิ่นเด้อค่ะบัดที่นี่ เลขสูตรหวยคำนวณเพิ่นก็คือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะวิ่งบนล่างไปที่เจ็ดค่ะเก้าสี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด สี่เจ็ดเม็ดเดียวโคโลผู้ใดสงสัยหยังตามเบอร์โทรจ้าศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ดเบอร์โทรเพิ่นโดยตรงจ้า เซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆกะถือว่าสมการรอคอยค่ะ เนี่ยค่ะโค้งสุดท้ายเนาะฝันได้ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยค่ะ สี่สองศูนย์ จ้ะแต่ว่าใส่เบิ่งตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้องค่ะต่องวดที่เพิ่นให้มาเนาะอันนี้เลขต่องวดจ้าที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะอันนี้สูตรหวยเพิ่นเด้อค่ะสิบหกพฤษภาคมหกแปดวิ่งไปที่เจ็ดบนล่างเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าอันนี้ชุดเต็มจ้ะแต่ว่าเลขฝันต่องวดเพิ่นคือเจ็ดศูนย์ศูนย์กับเลขบ้านเลขที่หนึ่งห้าเด้อค่ะ เอาเดี๋ยวสิให้เปรียบเทียบให้เบิ่งถึงโค้งสุดท้ายเรากะต่องวดเนาะค่ะกะสิได้อ่าตัดสินใจง่ายๆจ้า เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ค่ะเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆจ้ะอย่าลืมเด้อสงสัยหยังก็โทรหาเพิ่นตามเบอร์โทรได้จ้า แต่เพิ่นก็เฮ็ดงานไปนำค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ผู้ลางคนติดตามเพิ่นนี่ถืกนำเพิ่น อ่าผู้ที่มีดวงกับเพิ่นนะคะถืกกับเพิ่นอยู่ตลอดเด้อค่ะ ถามแต่ความฝันก็เลขเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเล่นบ่หลายโตค่ะเพิ่นเล่นเอาแข็งๆคือกลับหัวไว้นำสมมุติว่าอ่าเลขหกกลับเป็นเลขเก้าจังซี่แหมจ้ะ ค่ะอ้าวโทรถามเพิ่นได้ตรงจ้า กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้ะอ้าวบัดนี้อันนี้คือโค้งสุดท้ายแคปหน้าจอเอาพี่น้องถึงเลขความฝันเนาะค่ะอ่าขึ้นไปแดงจึ้งครึ่งตัวบักใหญ่คือสี่สองศูนย์แล้วก็อ่าเลขสูตรหวยคำนวณบนล่าง ผู้ใดเพิ่นมั่นใจที่เจ็ดจ้ะ เอาพิจารณาจ้า คลิปนี้รวยๆปังๆสู่กูสู่คุณเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า